Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะดูเนื้อหาใน Unit สี่นะครับ บทที่ สี่ ในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ในแบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่า look at the pictures นะครับ ดูรูปเหล่านี้นะครับ and write the questions แล้วก็เขียนคำถามนะครับ มีการให้คำมาบางส่วนนะครับ แล้วก็มีรูปแล้วก็มีคำตอบด้วย นะครับ เราก็มาดู ข้อหนึ่งนะครับ you watching it นะครับ อันนี้ให้ถาม ให้มานะครับ you watching it แล้วก็อีกคนหนึ่งตอบว่าคุณดูมันหรือเปล่านะ มีคำถามใช่ไหมครับ คำตอบ no you can turn it off ก็คือไม่คุณปิดมันก็ได้นะครับ เราก็เอาคำนี้คุณกำลังดูอยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ are you watching it นะครับ ผู้ตอบว่า no นะครับ you can turn it off นะครับ คุณปิดมันก็ได้นะครับ ข้อสองนะครับ เขาบอกว่า you go now นะครับ คุณไปตอนนี้ใช่ไหมนะครับคำตอบคือ yes see you tomorrow นะครับ yes see you tomorrow เจอกันพรุ่งนี้ คุณกำลังไป คุณจะไปตอนนี้ใช่ไหมก็คืออะไรครับ you going now ใช่ไหมครับประโยคบอกเล่าคือ you are going now ถ้าเป็นประโยค yes no question คือ are you going now ใช่ไหม ก็ อาจจะคิดถึงประโยคบอกเล่าก่อนแล้วค่อยสร้างประโยคประโยคคำถามก็ได้นะครับ Are you going now นะครับ คำตอบคือ yes นะครับ see you tomorrow ใช่ เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ ข้อสามนะครับ uh, it rain นะครับ ฝนตกใช่ไหมคำตอบคือ no uh, not at the moment ไม่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ แปลว่าตอนนี้ฝนไม่ตก แต่ว่าคนถามถามว่าฝนตก ตอนนี้ฝนตกใช่ไหมก็คือ อ่า ถ้าถ้าบอกว่าฝนตกตอนนี้นะครับ it is raining อ่า อันนี้ฝนตกตอนนี้ แต่ถ้าถามว่าฝนตกตอนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ขอโทษ อ่า โอเค it is raining นะครับ ฝนตกตอนนี้ ถ้าถามฝนตกตอนนี้ใช่ไหม ก็คือเอาอะไรครับ กริยาช่วยมาไว้ข้างหน้า Is it raining อ่าตอนนี้ฝนตกใช่ไหม อ่าค่อยๆคิด ค่อยๆสร้างไปนะครับ ตอนผมทำตอนแรกผมก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ Uh, no not at the moment นะครับ มาดูข้อ สี่ ครับ ข้อ สี่ uh, enjoy the film ดูหนังแล้วสนุกไหมสนุกกับหนังไหมนะครับคำตอบคือ yes นะครับ it's very funny มากมันสนุกมากอ่าใช่มันสนุกมากนะครับคุณสนุกกับหนังไหมถามตอนขณะนั้นนะครับ ก็คืออะไรครับอ่าเดี๋ยวผมประโยคบอกเล่าก่อน you are enjoying the film นะครับ you are ดูหนังสนุกใช่ไหมครับ you are enjoying the film แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนประโยคนี้เป็นคำถามก็คือ ตอนนี้ดูหนังสนุกใช่ไหมก็คืออะไรครับ are นะครับ Are you enjoying the film เปลี่ยน full stop นี่เป็นคำถามด้วยนะครับคำตอบคือ yes it's very funny ใช่มันสนุกมาก ถัดมานะครับข้อ ห้า เขาถามว่า uh, that clock work นะครับนาฬิกาเรือนนี้ทำงานอยู่ใช่ไหมนะครับคำตอบคือ no ใช่ไหมครับ it's broken นะครับ it's it has broken นะมันมันย่อมาจาก it has broken คือมันเสียไปแล้วนะครับสร้างประโยคอะไรนะบอกเล่าก่อนก็ได้อะประโยคบอกเล่าคือนาฬิกาเรือนนี้ทำงานกำลังทำงานก็คือ that clock ใช่ไหม is working นะแต่ถ้าสร้างประโยคคำถามใช่ไหมนาฬิกานี้กำลังทำงานอยู่ใช่ไหมก็คือ is that clock working อ่าเติมเครื่องหมายคำถามเข้าไป no it's broken มันพังแล้วนะครับข้อสุดท้ายข้อหกนะครับ uh, you waiting for a bus คือคุณรอรถบัสใช่ไหมนะครับ ผู้ชายตอบ no นะครับ for a taxi ก็คือเขารอแท็กซี่นะครับอ่าอ่ะสร้างประโยคบอกเล่าก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้คุณรอรถบัส you are waiting for a bus นะครับ you are คุณกำลังรอรถบัส ถ้าเปลี่ยนประโยคคุณกำลังรอรถบัสเป็นคุณกำลังรอรถบัสใช่ไหม ก็คือเอา are มาไว้ข้างหน้านะครับ Are you waiting for a bus นะครับอ่า no for a taxi ไม่รอแท็กซี่นะครับอ่าถัดมาครับ ข้อถัดมาอ่า สี่จุดสอง สี่จุดสอง นี่เราทำอะไรอ่าโจทย์ก็คือ look at the pictures นะครับ ดูรูปนะครับ แล้วก็ complete the questions เอ่อแล้วก็เติมคำถามต่อไปนี้นะครับ use คำที่กำหนดให้นะมี cry มีร้องไห้ มี eat กินนะครับ go ไป laugh หัวเราะ look at มองดู แล้วก็ read ซึ่ง read นี่ใช้เป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ข้อแรกเป็นตัวอย่างก็คือผู้ชายถามผู้หญิงว่า what are you reading นะครับ คุณกำลังอ่านอะไรนะครับตอบแบบง่ายๆเดี๋ยวนะวิธีทำง่ายๆนอกจากจะไล่โครงสร้างว่าเป็นประโยคคำถามแล้วเป็นประโยคบอกเล่าแล้วมาสร้างเป็นคำถามนะแต่ว่าถ้าจำหลักการง่ายๆอาจจะบอกว่าประโยคที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช question เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย what where when why นี่ครับพวก ดับเบิลยู เอช พวก ดับเบิลยู เอช question word นะครับแล้วก็ตามด้วยกริยาช่วยแล้วก็เป็นพวกประธานของประโยคแล้วก็กรรมกริยาบวก ing อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าจำพวกนี้จริงๆมันก็ไม่ค่อยดีนะเราควรจะจำหลักการคิดช้าตอนแรกหน่อยแต่ตอนหลังถ้าคิดได้มันจะมันจะออกทันทีมันจะเข้าใจด้วยนะครับเดี๋ยวนะคำศัพท์ที่เขาให้มาคือ cry ใช่ไหมครับ eat go laugh แล้วก็ look at ที่เหลืออ่ะข้อสองนะครับผู้ชายผู้ชายกับผู้หญิงคุยกันถึงบุคคลที่สามว่า where she ก็คือ where เหมือนเธอกำลังออกไปใช่ไหมก็คือกำลังถามว่า where is she going นั่นเองครับเธอจะไปไหนก็คือ where where is นะครับ she going อ่าอ่ะขอแทรกนิดหนึ่งแล้วกันเพิ่มเติมนิดคือพื้นฐานเวลาเราคิดเราคิดจาก she is ใช่ไหมประโยคถ้าเป็นประโยคบอกเล่า she is going where ใช่ไหมคิดแบบเทียบกับภาษาไทยด้วยเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรใช้ได้นะเธอกำลังไปไหนแล้วก็เราค่อยย้าย where มาไว้ข้างหน้าตามด้วยกริยาช่วยนะครับเราก็จะได้ประโยคคำถาม ดับเบิลยู เอช question นะครับอ่าเป็นอันนี้เป็น where is she going นะครับตัด go ออกไปใช้เอาไปใช้แล้วข้อสามนะครับ what มีการถาม what คืออะไรแล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็ทานอะไรบางอย่างอยู่นะครับก็คือ what are คุณกำลังกินอะไรใช่ไหม what are you eating what are you eating ข้อสี่นะครับ ข้อสี่ผู้หญิงไปเห็นเด็กร้องไห้นะครับก็คือ ลบไอ eating ก่อน ก็เลยถามสาเหตุว่า why นะว่าร้องไห้ทำไมก็คือ why are you crying ทำไมเธอร้องไห้ ทำไมตอนนี้เธอร้องไห้อ่ะถ้าจะแปลให้มันได้ครบนะมันต้องมีการใส่ตอนนี้เข้าไปด้วย ทำไมตอนนี้เธอร้องไห้ ข้อห้านะครับ พวกเขาจ้องอะไรขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ กิริยาที่พวกเขาทำก็คือ look at นั่นเองนะเราจะเอา look at นะครับแล้วก็ พูดถึงพวกเขาทั้งหมดเลยนะ พวกเขากำลังมองอะไรก็คือ what นะครับ are they looking at นะพวกเขากำลังมองอะไรอยู่ตอนนี้นะหรือตอนนี้พวกเขากำลังมองอะไร หกนะครับ เหลือแค่ why ใช่ไหมครับ why แล้วก็คำว่า laugh แล้วแปลว่าหัวเราะ พวกเขานะครับคุยกันถึงผู้ชายคนนี้นะครับว่าทำไมหัวเราะก็คือ why ทำไมเขาหัวเราะ ทำไมขณะนี้เขาหัวเราะใช่ไหม why is he laughing ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปก็ วิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ